สวัสดีครับ นะครับสวัสดีครับรอคนดูสักแป๊บหนึ่งนะครับ รอคนดูสักแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับก็นะครับ วันนี้นะครับไปรับตัวเจ้าคันนี้มานะครับผม CIVIC FB นะครับ CIVIC FB นะครับปี สองพันสิบสี่ นะครับเอ้ยโทษทีครับปี สองพันสิบสาม นะครับสิบสามตัว พิเศษนะครับตัว Modulo นะครับผมอ่าตัว Modulo พิเศษกว่าเขายังไงก็คือว่านะครับชุดแต่งนะครับเขามาจากโรงงานนะครับผมแล้วก็จะมีไฟนะครับ Daylight ตัวนี้นะครับผมอ่าเป็นตัวนี้ครับอันนี้ก็มาจากโรงงานนะนะครับไม่ได้ติดเพิ่ม นะครับผมแล้วก็ชุดแต่งเป็นชุดแต่งรอบคันเลยแท้โรงงานนะครับอ่าโฉม Modulo โฉมเนี้ยมันจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นโฉมปีสิบสี่นะครับผม นะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็นโฉมปีสิบสี่ นะครับก่อนว่าง่ายๆก็คือออกออกมาก่อนที่ว่าจะไม่ได้เชนนะครับ ออกมาก่อนที่จะไม่ได้เชนนะครับคันนี้นะครับไมล์เพียง สี่หมื่น เท่านั้นนะครับไมล์น้อยมากนะครับ ไมล์เพียง สี่หมื่น กว่าเท่านั้นนะครับผม นะครับ กระจังหน้านะครับเจ้าของเปลี่ยนเป็นตัว Mirror Change แล้วเรียบร้อยนะครับ กระจังหน้าตัวนี้เป็น Mirror Change นะครับผมไมล์สี่หมื่นเจ็ดนะครับได้คุยกับเจ้าของนะครับเขาบอกว่าเดือนนึงเนี่ยเขาจะได้ขับสักครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาทำงานอยู่ที่บ้านนะครับผมไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับ ก็จะมีเดือนหนึ่งจะมีได้ขับสักครั้งหนึ่งนะครับไมล์ก็เลยน้อยนะครับ ใครได้ไปจบๆเนียนๆแน่นอนนะครับคันนี้ นะครับเบื้องต้นนะครับของแต่งเขานะครับมาเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าเขาฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับแต่เขาไปหุ้ม Kevlar เป็นผ้า Kevlar นะนะครับเคลือบเงานะครับผม หุ้มผ้า Kevlar เคลือบเงานะครับผม เอ่อกระจังหน้านะครับเปลี่ยนใหม่เป็นตัว Mirror Change โลโก้ H แดงนะครับ H แดงอันนี้น่าจะแท้นะครับ H แดงแท้ นะครับผมแล้วก็ เอส ไอ นะครับครบสูตร ส่วนป้ายทะเบียนอันนี้เจ้าของขอคืนนะนะครับป้ายสวยด้วย นะครับเจ้าของขอคืนนะครับรอไปใส่คันใหม่ นะครับชุดแต่งด้านหน้านะครับเป็นโมดูโลนะครับผม โมดูโลแท้จากโรงงานนะนะครับชุดแต่งแท้โรงงาน นะครับมาด้านข้างนะครับ ล้อนะครับล้อเป็น อาร์ อี สามสิบ ขอบสิบเจ็ดนะครับผมล้อรู้สึกว่าไม่แท้นะแต่ว่าใส่ยางเป็น Bridgestone นะครับ อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สาม นะถ้าจำไม่ผิดนะครับผม เบรกคันนี้เป็นเบรก run stop นะครับเอ่อแค่เบรกชุดนี้รู้สึกจะ ขอชม เอฟ ดี คันดำหน่อยครับได้ครับผมแต่ว่ารถติดจองแล้วนะนะครับ รถติดจองแล้วนะครับเอ่อเบรกนะครับเบรกชุดนี้ผมว่าน่าจะมีสักสามสี่หมื่นได้ครับเพราะว่าเป็นเบรกสี่ pot นะครับผมแค่เบรกนี้ก็คุ้มแล้วคันนี้นะครับผม เอ่อตอนแรกรถไม่ได้โหลดมานะครับผมมาไปใส่สปริงโหลดมาเพิ่มให้นะครับผมคิดว่าถ้าเป็นชุดแต่งรอบคันมีสเกิร์ตเนี่ยใส่แค่สปริงโหลดก็พอ นะครับ fitment กำลังดีแล้วนะครับไม่เตี้ยไปไม่สูงไป นะครับพอเป็น ได้ครับผมนะครับพอ fitment เป๊ะๆเนี่ยรถจะหล่อมากครับ พอรถสวยมากครับคันดำ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับ นะครับผม นะครับส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังอ่าล้อหลังก่อนนะครับล้อหลังก็เป็นจานขยายนะครับอันนี้เป็นจานขยาย run stop นะครับผม จานขยาย run stop แล้วก็อันนี้มีไฟท้ายไฮบริด นะครับไฟท้ายไฮบริดตัวนี้ก็ ขายมือสองอยู่ประมาณหมื่นบวกลบนะนะครับไฟท้ายตัวนี้จะสวยมากนะครับ ฝาท้าย Kevlar เอาฝาท้ายเดิมไปหุ้มนะครับฝาท้ายเดิมหุ้ม นะครับผมปิดท้ายเรียบด้วยนะ ปิดท้ายเรียบเป็นทรงอ่าทรง ทรง เอส ไอ นะครับผม เดี๋ยวให้ดูไฟท้ายกันสวยมาก เดี๋ยวดูไฟท้ายก่อนนะ ไฟหน้าเขารู้สึกว่าเขาเปลี่ยนเป็นซีนอนมาหมดแล้วนะครับ ไฟท้าย เป็นไงหล่อจัด นะครับผมไฟท้ายสวยมากนะครับ ท่อนี้เป็นปลายท่อ เจ เอส นะครับ ท่อ เจ เอส มี header ด้วยมีเส้นกลางด้วยนะครับ ด้านล่างมีค้ำมาครบเลยนะครับ ค้ำล่างครบเลย นะครับผมไฟท้ายหล่อมากดูดิ นะครับให้ไปหมดเลยนะของแต่งนะครับ ให้ไปหมดเลยเดี๋ยวดูภายใน นะครับ ภายในอ่าอาจจะมืดหน่อยนะนะครับ ไมล์สี่หมื่นนะครับไม่ต้องคิดมากเลยภายในสวยแน่นอนนะครับ เบาะเบอร์นี่แบบไม่มียับแน่นหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ มีเกจด้วยนะนะครับ ของเยอะมาก ไมล์สี่หมื่นเจ็ดนะครับไม่แท้แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงรถที่เต็นท์นะครับ พวงมาลงพวงมาลัยสวยหมดนะครับผม ไม่ต้องกลัวเลยพอเลขไมล์ขนาดนี้นะครับอ่าภายในสวยแน่นอนนะครับ ภายในสวยแน่นอน เดี๋ยวดูห้องเครื่องข้างหน้ากันนะครับ ดูเบาะหลัง นะครับอันนี้กล่องสปริงนะครับเพิ่งไปใส่มาให้นะครับผม เดี๋ยวดูด้านหลัง เบาะเนียนมากนะครับ คันนี้สีเดิมทุกชิ้นเลยนะนะครับสีเดิมทุกชิ้นเลยเพราะรถแทบไม่ค่อยได้ใช้งานเลย นะครับ ไฟหน้า อันนี้เปลี่ยนเป็นอ่าไม่แน่ใจว่าเป็น แอล อี ดี หรือซีนอนนะครับ แต่ว่าส่วนมากส่วนใหญ่จะเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี กันนะครับผมสีขาว ไฟเดิมเขาจะออกเหลืองนะครับผม เปลี่ยนอะไรเรียบร้อยครบๆเลยเดี๋ยวลองเปิดไฟ daylight ให้ดู ไฟ daylight โหชุดใหญ่ ไม่ใช่อันนี้ยังเป็นไฟนี้อยู่น่าจะต้องสตาร์ทรถนะ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทรถก่อน เปิดไงวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> ไม่เคยเปิด หรือว่าต้องปิดไฟตัดหมอก daylight ถึงจะติด โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหาวิธีเปิดก่อน หรือว่าต้องดับไฟ ไม่เคยเปิดด้วย daylight ตัวนี้ หรือดับไฟ daylight ถึงติดอ้าวโอเค ต้องดับไฟหน้านะครับ daylight ถึงติด เอ้เป็นไง สวยเลยนะครับคันนี้มาชุดใหญ่คันนี้จะมีเก็บชิ้นเดียวนะครับแค่ชิ้นนี้นะครับสเกิร์ตเดี๋ยวผมเก็บสีให้นะครับนอกนั้นไม่มีอะไรสีสวยเลยนะครับสีถ้าไม่มีริ้วรอยเลย นะครับพอรถจอดอย่างเดียวเลยนะครับรถจอดอย่างเดียวเลยไม่สี่หมื่นกว่าเอง สวยมากนะครับคันนี้ นะครับผมดูห้องเครื่องนะครับก็ตาม การใช้งานนะครับห้องเครื่องเขาก็จะไม่ค่อยได้ล้างไม่ได้อะไรนะครับ คานลงคานหน้าเดิมหมดเลยนะครับ เป็นไงสวยไหมคันนี้ คันนี้มี header ด้วยนะนะครับ ของอะไรวะ มองไม่เห็นนะครับ มี header ด้วยมีเส้นกลางแล้วก็มีปลายนะครับคันนี้ ของแต่งเยอะอยู่นะนะครับของแต่งที่มองมองนี้ก็ เจ็ดแปดหมื่นได้อยู่นะนะครับเจ็ดแปดหมื่นได้อยู่คันนี้ก็คุ้มแล้วของแต่ง นะครับผม โอเคนะครับก็คันนี้รอชมรอชมกันเลยนะครับเดี๋ยวมีเดี๋ยวเอาไปเก็บงานให้นะครับ คันนี้เดี๋ยวพวกติ๊กกงติ๊กเกอร์เดี๋ยวลอกหมดเลยนะครับติ๊กเกอร์เอาออกติ๊กเกอร์นี้เอาออกโลโก้นี้เอาออกนะครับ เอส ไอ เอาไว้นะครับ เอส ไอ เอาไว้ข้างหน้าก็จะมี อ่าติ๊กเกอร์ตรงนี้เดี๋ยวเอาออกให้นะครับ แล้วก็ติ๊กเกอร์ตรงที่ติดพวกกระจกอะไรพวกนี้เดี๋ยวเอาออกให้หมดเลย นะครับที่ติดกระจกเดี๋ยวเอาออกให้หมดเลย นะครับผม โจออกมาหล่อเนี่ยแน่นอนนะครับคันนี้ นะครับ คันนี้นะครับเอ่อผมเปิดราคาเลยดีกว่านะครับสี่แสนสี่หมื่นเก้าพันนะครับสี่แสนสี่หมื่นเก้าพันแค่ของแต่งก็เจ็ดแปดหมื่นแล้วนะนะครับไม่แค่สี่หมื่นกว่านะครับผม เอ่อไมเลขนี้ไม่ต้องคิดมากเลยนะครับกับราคานี้ นะครับเป็นตัว E Modulo ด้วยนะครับตัวพิเศษหายากนะนะครับตัวนี้หายาก เอ่อจะมีเพจอยู่ตรงนี้ครับตัว Modulo อ่าเห็นไหมเอ่ย นะครับเพจ Modulo นะครับ จะเป็นยิงรีเวทนะครับของแท้แน่นอนนะครับ Modulo แท้ๆ นะครับรถปีสองพันสิบสาม นะครับผม ปีสองพันสิบสามภายในดำนะครับ ไมล์สี่หมื่นภายในไม่ต้องคิดมากเลยสวยแน่นอน นะครับผม โอเค นะครับ ดูด้านท้ายอีกทีหนึ่ง ประตูแน่นมาก นะครับผมโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปล้างทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไล่ถ่ายรูปลงขายให้ นะครับผมอันนี้มีเบรกเบรก run stop นะสี่ pot นะครับสปริงโหลด silver นะครับล้อ อาร์ อี สามสิบ นะครับยาง Bridgestone นะครับยาง Bridgestone โอเคเดี๋ยวผมดับเครื่องก่อนเดี๋ยวให้ดูคันอื่นอีก นะครับแล้วก็นะครับมีคันนี้นะครับผม คันนี้เกียร์ธรรมดานะครับที่ที่ลงลงลงรูปไปแล้วนะครับคันนี้ลงรูปลงรายละเอียดไปแล้วนะครับคันนี้สี่หนึ่งเก้านะครับสี่หนึ่งเก้าล้อใหม่ยางใหม่โช้คสตาร์ทปรับเกียร์นะนะครับคันนี้ รถปีสิบสามนะนะครับเอ่อจัดทรงหมดแล้วเรียบร้อยนะครับหล่อเลย นะครับผมแล้วก็จะมีคันนี้นะครับคันนี้สามเก้าเก้าไมล์แสนสามหรือแสนสี่นี่นะครับตัว E ปี สิบสองจุดสิบสาม นะครับคันนี้รถสวยมากนะครับสวยมากเจ้าของดูแลโคตรดีเลยนะครับของแต่งส่วนมากเขาใส่เป็นของแต่งแท้นะหมายถึงว่าแท้เบิกศูนย์นะครับอย่างพวกคิ้วกันสาดพวกนี้เป็นแท้หมดเลยนะครับ คิ้วล่างนะครับเป็นแท้โมดูโลจากศูนย์นะครับผม ล้อก็เป็นล้อโมดูโลขอบสิบเจ็ดนะครับผมว่าลงตัวนะสวยอยู่นะครับคันนี้สวยอยู่แล้วก็ สีเดิมทั้งคันนะคันนี้นะครับสีเดิมทั้งคันเลย นะครับเจ้าของไม่เคยเก็บสีสีดำนี้ถ้าไม่เคยเก็บสีนี้ดูแลสุดยอดมากนะครับ ดูแลสุดยอดมากเพราะว่าดูแลยากมากรถสีดำนะครับเจ้าของดูแลดีมาก นะครับคันนี้กระจังหน้าเขาเปลี่ยนเป็นไม่ได้เชนแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็พวก มือเปิดประตูนะครับอันนี้ถ้าเป็น หนึ่งจุดแปด จะไม่มีนะเป็นโครเมียมอันนี้เขาใส่เป็น สองจุดศูนย์ นะครับเหมือนก็แบบแต่งของแท้ใส่ของแท้อะไรประมาณนี้ครับ ของแท้ตัวท็อปนะครับแต่งเป็นประมาณนั้น เพราะเจ้าของก็ ผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่รถล็อกอยู่ผมจะให้ดูภายในภายในก็เป็นพวกพวงมาลัยเป็น minor change ตัวท็อปหมดเลย นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ถ่ายรูปลงรายละเอียดให้นะครับคันนี้ นะครับ ส่วนคันนี้ปี สิบสอง อี นะครับ สิบสอง อี ลงรูปแล้ววันนี้นะครับคันนี้ไม่เก้าหมื่นนะครับผมรถสวยจัดเหมือนกันคันนี้สีเดิมทั้งคันเหมือนกัน นะครับสีเดิมทั้งคันเหมือนกัน ไม่เก้าหมื่นกว่าเองนะครับสวยเนียนมากคันนี้เปิดสามเก้าเก้านะครับสามสามเก้าเก้าเองไม่เก้าหมื่นนะครับไม่ต้องคิดมากเลย นะครับล้อขอบสิบเจ็ดนะครับผมเอาไปเปลี่ยนยางหน่อยก็ขับดีมากแล้วครับคันนี้ นะครับยางจะเริ่มออกแข็งหน่อยนะครับถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้อีกปีสองปีนะครับแต่ว่า ถ้าจะให้ดีแนะนำเปลี่ยนยางดีกว่านะครับเปลี่ยนยางดีกว่าคันนี้เปิดราคาสามเก้าเก้าเดี๋ยวเก็บของเหลวเก็บรายละเอียดเช็คช่วงล่างให้อีกทีหนึ่ง นะครับผมกระจังหน้าก็เป็นตัวโมดูโลแล้ว นะครับ ชุดแต่งรอบคันโมดูโลนะครับผม นะครับสามเก้าเก้าเอ่อสามเก้าเก้าไม่เก้าหมื่นกว่านะครับน่าใช้มากคันนี้รถล็อกเปล่าไม่รู้เดี๋ยวลองดู นะครับ ดูดิภายในเนียนจัด นะครับ สวยมากๆคันนี้ นะครับผม นะครับแผงประตูนะครับสวยหมดเลยนะครับดูดิ สภาพกิฟนะครับกิฟมาก ภายในคันดำไม่หนีกับคันนี้นะใกล้เคียงกันครับไม่หนีกัน นะครับผม นะสวยนะแล้วสองคันนี้สีดำกับสีขาวสองคันนี้นะครับสีเดิมทั้งคันเหมือนกันนะครับไม่เคยเคลียร์สีเลย เรื่องอุบัติเหตุที่ผมไม่ต้องกลัวนะครับไม่เอามาขายแน่นอนแต่ว่าถ้าคันไหนมีเล็กน้อยผมจะแจ้งลูกค้าก่อน นะครับโอเคแล้วก็ เอฟ ดี คันนี้ติดจองแล้วนะลูกค้าจัดไฟแนนซ์อยู่ นะครับผมจะไลฟ์อะไรดีอ่ะคันนี้ไลฟ์ไปแล้วอ่ะ <laughs> นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ดูก่อนละกัน นะครับคร่าวๆ คันนี้นะครับมาตั้งแต่เดิมๆนะครับผมปั้นตั้งแต่เดิมๆเลยนะครับผม ก็ทุกอย่างใส่ให้ใหม่หมดนะครับทุกอย่างใส่ให้ใหม่หมดสีเสือเคลียร์ใหม่หมดนะครับแล้วก็ล้อยางแค่ช่วงล่างเนี่ยล้อยางโช้คสตัดเนี่ยผมก็โดนไปเกือบห้าหมื่นแล้วนะครับไหนจะชุดแต่งรอบคันนะครับ เก็บสีรอบคันนะครับอันนี้อีกประมาณสามหมื่นกว่าบาท นะครับผมแล้วก็มีเก็บงานเครื่องช่วงล่างของเหลวทุกอย่างนะครับเอ่อรั่วซึมเช็คทุกอย่างเลยเนี่ยอีกสองหมื่นกว่าบาทเกือบเกือบสามหมื่นคันนี้เป็นเสร็จต้นทุนผมเนี่ยน่าจะมีเกือบเอ่อแสนหน่อยๆ นะครับผมก็ ขายเอามันครับแทบไม่ได้กำไรเลยนะครับแต่คือได้ทำ นะครับได้ทำสองคันคันสีเทาคันนู้นเหมือนกัน เอฟ ดี นะครับมา step เดียวกันเลยนะครับอารมณ์อยากแต่งซะมากกว่า นะครับแต่สองคันนี้ก็ติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดจองเรียบร้อยแล้ว นะครับผม โอเคนะครับก็ถ้าไงก็ฝากคันนี้นะครับ คันนี้ปีสิบสองนะครับสิบสองจนสิบสามนะครับผมสามเก้าเก้าไมล์เก้าหมื่นกว่าๆนะครับผมคันนี้นะครับสามเก้าเก้าเหมือนกัน ไมล์แสนสามหรือไงนี่ครับถ้าจำไม่ผิดสามเก้าเก้าเหมือนกันนะครับสวยมาก นะครับผมแล้วก็คันนี้สี่หนึ่งเก้านะครับสี่หนึ่งเก้าอันนี้ล้อยางเบิกใหม่โช้คสตัดปรับเกลียวเบิกใหม่นะครับผม เก็บสีเคลียร์สีรอบล่างให้ใหม่เพราะว่าตอนแรกเขาเคยเก็บสีมาบ้างบางชิ้นตอนนี้สีมันมันเลยไม่ค่อยเท่ากันผมก็เลยเคลียร์สีรอบล่างให้ใหม่เลย มันจะได้ออกมาเนียนนะครับคันนี้ก็สี่หนึ่งเก้า ไมล์คันนี้แสนเจ็ดมั้งนะครับเกียร์ธรรมดานะคันนี้ปีสามเกียร์ธรรมดา นะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับเพิ่งเข้าใหม่นะครับสี่สี่เก้านะครับของแต่งก็มีเจ็ดแปดหมื่นได้นะครับผมตัวปี สิบสาม อี Modulo นะครับผมตัวพิเศษ นะครับก่อนเปลี่ยนโฉม นะครับก็เท่านี้เนาะคืนนี้นะครับถ้าไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับเต็นท์เรานะครับรถสวยรถคัดสภาพทุกคันนะครับผม คัดสภาพทุกคันถ้าไงก็ฝากไว้ด้วยนะนะครับสวัสดีครับ